ดูดู หมูเป็นอะไรเนี่ยดูดูอ้อนพ่ออ้อโหอ้อน daddy อ้อโหเกินไปเขาเห็นตูดเนี่ยเขาเห็นตูดเนี่ย มานี่เร็ว มานี่เร็ว ทำอะไรมานี่มานี่มาหามิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรัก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 มันรักอะไรนะ ฮะมันรัก <laughs> มันรักอะไรอ่ะรักอะไรไปรักอะไร daddy ฮะ มานี่เร็วมาหามินี่เร็วๆมานี่ มานี่ มานี่ก่อน วัน แอนนี่ โอ้โห กระดึกกระดึกมาหามีก่อนเร็ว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  แอนนี่โอ้วันนี้รักพ่อ เอาวันนี้รักพ่อโอ้วันนี้รักพ่อมาหาแม่ก่อนเร็ว โอ้ยวันนี้รักพ่ออยากอ่อย daddy อยากอ่อย daddy ค่ะ โอ้ยเอาชุบชุบชุบไปอ่อย daddy ก่อนอ่อย daddy ก่อนเอาจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เอาจุ๊บ <laughs> เอาโชว์มังคุดก่อนค่ะเอาโชว์มังคุดให้พ่อสนใจก่อนค่ะเอามาโอ้ หมูหิวข้าวค่ะ หมูหิวข้าวขอไปอ้อนพ่อแล้วพ่อก็ไม่สนใจอุ้ยทำไมเป็น น่าสงสารขนาดนี้อุ้ยทำไมถึงน่าสงสารขนาดนี้ดูหน้าตาสิคะ โอ้ยหิวข้าวไม่มีแรงจะหลับแล้วคอก็ยิ่งหายไปแล้วเนี่ยคอหายไปแล้วเนี่ย คอหายไปแล้ว ไหนคอว้าย คอหายไปแล้วค่ะพี่หมาหน่อย มันน่าหมันใช่ นี่ทำอะไรเนี่ย อันนี้ทำอะไรเนี่ยอุ้ยทำไมอยู่กับหมีมันเป็นอย่างเงี้ย ร่างกายมันก็จะไม่มีกระดูกโดยอัตโนมัตินะคะไม่มีกระดูกโดยอัตโนมัตินะคะ ได้ค่ะจ้าภาพไอ้ยาเป็นแมวไม่มีคอไอ้ยาเป็นแมวที่ไม่มีคออืม เป็นแมวที่ไม่มีคอ เหรอ อุ้ยเหยียบหัวเหยียบหัวมิ้นเลยน่ะโอ้ หนัก หนักไม่มีแรงอ่ะไม่มีแรงอ่ะไม่มีแรงแล้วไม่จ้ะอ่ะไม่มีแรงแล้วไม่จ้ะ กินข้าว อยากกินข้าวหมูอยากกินข้าวหมูอยากกินข้าวหมูอยากกินข้าวดูสิคะพี่ท่าขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงค่ะ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยค่ะดูสิคะ เดี๋ยวเขากิน แป๊บหนึ่งขอสิบนาทีขอเวลาสิบนาทีอ่ะจริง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 อ่ะจริงจริงจริง นะให้พี่เขาดูดู หมูไม่มีกระดูก โอเคสิบนาทีนะคะรอแป๊บนึง